กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่อง ทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมา วิเคราะห์ลึกซึ้งกันนะครับ <laughs> ความจริงแล้วก็ติดนิสัยวิเคราะห์มาตั้งแต่บ้านกอกๆแล้วนะ ตอนนี้ก็มาวิเคราะห์เหตุการณ์บ้านเมืองนะดูเล่ห์ดูเหลี่ยม ของแต่ละคนที่แสดงออกนะ วันนี้ก็ตามหัวข้อเลยก็คือลาวโดนหลอกนะ จะโดนหลอกอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นใช่ไหมว่าการกระทำของ ประชาชนชาวลาวเนี่ยได้กระทำต่อ สิ่งไหนตอนนี้นะ ก็ไปดูคลิปของน้องคนนี้ก่อนนะครับ
ผมจะบอกให้ว่าคนลาวสร้างเรื่องอีกแล้วสำหรับคนลาวอ่ะอาจจะเห็นดีในมุมของคนลาวเอง ทีเนี้ยผมอยากจะรบกวนพี่ๆคนไทยที่ปัดมาเจอฟีดผมเนี่ย ช่วยคอมเมนต์หน่อย ช่วยบอกข้อเสียหน่อย เพราะว่าคนลาวอ่ะเขาคิด ว่ามันดี แต่เขาลืมมองว่าข้อเสียมันคืออะไร เราเนี่ยคนไทยเนี่ยช่วยบอกเขาหน่อยนะ คือเขาพยายามจะปรับเปลี่ยนให้เลิกใช้สกุลเงิน อื่น ๆ ในประเทศลาว แล้วให้เหลือแค่เงินกีบ เขาเลยเผด็จการในการปรับเรทเงินเอง โดยไม่สนธนาคารโลก ไม่สนกลไกระบบของโลก คือบังคับเลยว่าเงินกีบเท่านี้แลกเงินไทยเท่านี้อะไรเงี้ยคือกำหนดเองเว้ย ผมเห็นนะผมตกใจเลยคือรณรงค์กันทั่วประเทศเว้ยว่าต่อไปอ่ะถ้าใครใช้เงินบาทอ่ะ เขาจะคิดที่เรท250 จริง ๆ ตอนนี้มัน700กว่าแล้วนะครับ หมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยคนไทยเนี่ยไปเที่ยวลาวแล้วจะจ่ายเงินบาท สมมติว่า ก๋วยเตี๋ยวราคา 20,000 กีบ 20,000 กีบก็คือ 20,000 20,000 ตีเป็นเงินไทยถ้าเรท100ก็คือ ไม่กี่บาทใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่เขาจะไม่ให้คิดเรท700เขาจะมาคำนวณว่าถ้าคุณจ่ายเงินบาทเขาจะให้แค่250หมายความว่าเราต้องจ่ายทบไปอีกหลายเท่า เพื่อที่จะได้กิน ก๋วยเตี๋ยวจานนั้นในราคาเงินบาท คนไทยคิดยังไง มันดูเป็นยังไง แล้วคือเขาไม่เห็นกำหนดเรทเงินหยวนหรือเรทเงินดงเลยเพราะว่าผมไม่เห็นเลยโพสต์พวกนั้นนะครับ ผมก็ไปตามดูหลาย ๆ โพสต์กำหนดแต่เงินบาททำไม แล้ว คิดว่าคนไทยรู้สึกยังไง ผมอยากให้เขารู้ feedback ว่าคนไทยรู้สึกยังไง ถ้าอยู่ดีๆมากำหนดค่าเรทเงินเราโดยเผด็จการโดยอย่างนี้เอง
เราจะเห็นว่าเราจะจับเอาเฉพาะใจความเลยนะ ส่วนการที่น้องพยายามที่จะพูด หาทางออกช่วยเราเนี่ยเราไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าอะไร คนลาวนี่เขาไม่ค่อยเชื่อหรอกนะคือไม่ค่อยเชื่อ เพราะอะไร เพราะว่าเขามีที่ปรึกษาที่ดีนะ เห็นว่าอย่างนั้นนะ มีที่ปรึกษาที่ดีที่ไปปรึกษามาแล้วออกแบบ ต่อต้าน ความจริงก็คือ เขาเรียกว่าอะไร save เงินกีบนะแล้ว ก็วิธี save เงินกีบเขาก็คือบีบเงินสองสกุลนะให้ต่ำลงนะเพื่อให้กีบนี้แข็งค่าถ้าแลกกับสองสกุลนี้นั่นก็คือ เงิน ไทยแล้วก็เงินดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งจะเห็นทุกร้านเลยนะที่เราเคยเสนอไปแล้วเนี่ย แต่ละร้านก็จะมี rate สองอันนี้แหละนะ บาทไทย 1,000 บาทไทยเท่ากับ 250,000 กีบนะ ก็ประมาณนี้ส่วน 100 ดอลลาร์สหรัฐเหรอ ก็จะเท่ากับ 800,000 กีบ <laughs> นี่ความจริงมัน rate ของดอลลาร์สหรัฐนี่ลงมากกว่าไทยเยอะนะก็ประมาณเหมือนกันแหละ ประมาณ2ถึง3เท่าประมาณ3เท่านะของเราก็ rate ปกติน่าอยู่70กว่านะก็คือ 700,000 กว่า ลงมาเหลือ 200,000 กว่า 300,000 กว่าแล้วแต่ร้านนะสหรัฐก็เหมือนของสหรัฐก็เหมือนกันนะก็ดอลลาร์สหรัฐก็ลงมาจาก20,000เขาเรียกว่าอะไรนะ2 ล้านกว่านะ ก็เหลือ 800,000 บ้างเหลือ1 ล้านบ้างนะแล้วแต่ร้าน แต่จุดที่เราสังเกตก็คือ ประเทศลาวกำลัง พูดง่ายๆก็คือข่มเหงเงินสองสกุลนี้นะก็คือมันไม่เป็นไปตาม กลไกของตลาดก็เลยผมก็เลยใช้ถ้อยคำว่าข่มเหงก็แล้วกันไม่ใช่แบนไม่ใช่เบิร์นละเอาครับแต่ว่าฉันลดราคา3เท่านะ <laughs> 1 ใน 3นะครับ เพราะเปิดนี่ลด4เท่านะให้3เท่านั่นแหละประมาณแบ่งเป็น3ส่วนแล้วก็จ่าย1ส่วนนะอีก2ส่วน กินครับ ก็เฮโลกันใหญ่นะมีความสุขกันใหญ่หารู้ว่านี่คือแผนการหลอก เดิมๆนี่ผมคิดว่า เดิมๆนี่ผมคิดว่าเขานี่ถูกปลูกฝังมาก็ได้ว่า ไทยก็คือโจรสยาม แล้วก็อเมริกาก็คือโจรเมกา นะถ้าจะฟังจากเพลงเขาเชียงขวางนะผมชอบฟังนะซึ่งน้องเมย์มาอัดใหม่นี่ก็ฟังอยู่ ก็จะมุ่งกล่าวถึงสหรัฐแต่เราเนี่ยเพิ่งรู้นะว่าเขาเรียกเราว่าโจรสยามนะ <laughs> มิน่าไม่ค่อยไว้วางใจกัน พอถูกหลอกว่าวิธีแก้แค้นสองประเทศนี้ก็คือ อัพเงินตัวเองขึ้นอีก3เท่าไปเลยนะ เอาให้มันเจ๊งไปเลย ใครเขาจะเจ๊งล่ะสหรัฐ สหรัฐมีการค้ากับลาวไหม ก็ไม่ได้สนนะ ไทยก็มีไหมล่ะ ไม่ติด1 ใน 10นะ เพราะว่าการค้าของไทยนี่1-2มีสหรัฐกับจีนตลอดผัดกันนะ ขึ้นขึ้นลงลง อ่ะ ทีนี้มาดูว่าคนหลอกคือใคร คนหลอกไม่ใช่คนนี้นะครับ แต่คนนี้เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่ที่อะไรครับ ที่ เก็บกำผลประโยชน์ และสุดท้ายตาอยู่อาจจะ <laughs> งาบประเทศ ลาวไปก็ได้นะเพราะว่าเป็นหนี้แกเยอะเหลือเกิน เนี่ยไปฟังคลิปของน้องนาพาเที่ยวนี่เรามาบ้านเขาประจำเลยนะ
ดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ พบกับสองน้องนาพาทั่ว ตอนนี้น้องนาอยู่ห้างจีนห้างแมคโครที่ใหญ่ที่สุดในปากเซท่านผู้ชม ตั้งอยู่ใจกลางเมืองปากเซเลยเนาะเดี๋ยว น้องนาจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเลาะว่าจะมีหยังมาวางแด่นี่ก็เป็นครั้งแรกของน้องนาเนาะ แต่ว่าอยู่หม่องจอดรถใหญ่นี่น้องนาเห็นมีตู้สากรถไฟฟ้าท่านผู้ชมมีหนึ่งตู้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งข้างใน ว่าจะเป็นแบบใด
57 บาทจุดสอง
จะได้เรทเท่าไหร่
741เลยเว้ย
โอ้
เรทนอก
โอ้อยู่นี่เพิ่นได้เรท741ท่านผู้ชม อันนี้256,000
นี่เราก็จะเห็นว่า ในขณะที่ ชาวลาวนี่รณรงค์ตามคำยุของใครหรือตามคำแนะนำของใคร ก็ไม่รู้นะรณรงค์เซฟค่าเงินกีบกันสนั่นนะ พี่จีนเป็นไงครับ พี่จีนไม่เซฟครับ <laughs> นี่ห้างนี้เนี่ยที่น้องเขารีวิวนะก็คือห้าง แมสโคนะ <laughs> ใกล้เคียงกับแมคโครเลยนะ แมสโค แล้วก็เป็นไงครับข้างในมีสินค้าไทยด้วย ของจีนของไทยมีนะของไทยก็มีเยอะ ทีนี้สำคัญไม่มีอะไรหรอกของไทยเนี่ย ธรรมดาจีนก็ซื้อของไทยอยู่แล้วนะ <laughs> มีดุลการค้ากัน ซึ่ง ไทยน่าจะได้เปรียบดุลการค้าไม่รู้นะรถ BYD เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้เปรียบดุลการค้าก็ได้ อันนี้ ก็ขอเล่าไว้ ในความไม่เข้าใจกันแล้วกัน ไม่รู้นะไม่ใช่ไม่เข้าใจไม่รู้ ทีนี้ ในห้างนี้ก็คือ รับเงินไทย พอรับเงินไทยเนี่ย มันต่างกันกับข้างนอกไหมครับ ต่างกันกับชาวลาวซึ่งกำลังรณรงค์ไหม ต่างกัน ถ้าต่างกันนี่คืออะไรครับ เขาไม่เห็นด้วยไหม ไม่ใช่ เขานี่ไม่ใช่คนหลอกนะครับ คนหลอกก็อยู่อีกประเทศหนึ่งนะ เพราะว่าเงินที่ไม่ถูก จัดการไม่ถูกแบนไม่ถูกด้อยค่านี่มีอยู่ เท่าที่ใช้ในลาวก็คือเงิน สกุลดอง ดงหรือดองนะของเวียดนาม แล้วก็เงินสกุลหยวนของจีน ไม่ได้อยู่ในเรทที่บอกว่าฉันจะลดเธอ 3 เท่าไม่มีนะ พอไม่มีพอมาดูการค้าของจีนอ่ะจีนเอาเฉย เอาเงินบาทไทยครับแลกเรทที่ถ้าอยู่หน้าร้านที่ถามกันครั้งแรกนี่ก็คือ 1,000 บาทต่อ 740,000 1,000 กีบประมาณนี้นะ 700,000 กว่า 740,000 อ่ะพูดง่ายๆ แต่พอตอนทอนเงินเนี่ย เขาถามเรทกันก็คือ 720,000 เป็นไงครับ เยอะกว่าธนาคารลาวแลกเงินบาทไทยนะครับ ธนาคารลาวแลกเงินบาทไทยอยู่ที่ 6 กว่านะ แต่ตลาดมืดก็ ตลาดมืดที่ไปดูบางช่องที่เขาออกมาจากช่องเชฟจากช่องเทพโยนะ ก็คือ คนไทยนั่นเองนะอีหยองเรานี่เองนะ <laughs> ตลาดตะลีนี่เองนะ เขาไปแลก ที่ปากเซก็ได้อยู่ 70 กว่านะครับไม่บอกตัวเลข เพราะว่าก็เป็นเรทที่ธรรมดาที่ เรารู้กันอยู่ว่าเราแลกได้ขนาดนั้นตอนนี้เพราะเงิน กีบลาวนี่อ่อนค่าลงนะ ถ้าเทียบกับสกุลไหนก็อ่อนค่าหมดนะครับ เพราะมันอ่อนเองตัวมันนะตัวคนอื่นเขาก็อยู่นิ่งๆนะ แต่การที่หันมาใส่จัดแต่โจรสยามกับโจรอเมริกาเนี่ยมันเป็นไงครับ มันตกเป็น เครื่องมือของใครบางคน เครื่องมือนี้ทำอะไรครับ เขาจะทำให้ลาวนี่ไม่มีคนเข้าเที่ยว ถ้าดูจริงๆแล้วคนนี้ต้องการ อะไร ก็ต้องการให้ ผมว่าต้องการให้ลาวนี่ล้มละลายนะ <laughs> ไม่มีคนเข้าเที่ยว พอทำไงอ่ะไม่มีคนที่เข้าเที่ยว เขาก็จัดการสองสกุลเงินนี้ซึ่งเป็นคนเข้าเที่ยวเยอะที่สุด แน่นอนเงินไทยเนี่ย อันดับต้นๆเลย อันดับแรกๆเลยที่เข้าลาวเยอะมาก ทีนี้เงินดอลลาร์สหรัฐ บางประเทศเขาก็แลกเงินดอลลาร์สหรัฐเข้ามา เพราะอะไร เหมือนผมไปญี่ปุ่น ผมก็แลกดอลลาร์สหรัฐ ผมไม่ได้แลกเงินเยนนะครับ ถือเข้าไป เนี่ย เพราะว่ายังไงไปถึงนู่นเราก็ค่อยแลกอีกทีหนึ่งนะ ของนี่เหมือนกันของหลายประเทศเลยที่ใช้เงินดอลลาร์ แล้วก็ ถือเงินดอลลาร์เพื่อที่จะแลกกับชาวโลกทั่วไปคือแลกที่ไหนก็ได้เงินดอลลาร์ เพราะฉะนั้นพอกีดกันนักท่องเที่ยวสองสกุลเงินนี้เนี่ยก็ทำให้ ลาวนี่แทบไม่มีคนท่องเที่ยว พอไม่มีใครตายครับลาวครับ คนแนะนำตายไหมไม่ครับยิ้มครับ <laughs> แล้วคนที่จะได้ลาวไปคือใครครับ คนที่เขาเก็บเงินในห้างแมคโครไง จีนเขาใช้เงินบาทนะครับ ทำไมอ่ะ ก็เขาซื้อสินค้าไทยเหมือนกัน อย่างน้อยๆนี่ซื้อเข้ามาร้านแมคโครเขา แมคโครเขานี่แหละ ถ้าอย่างมากมาดูเลยครับ จีนกับไทยนี่ค้าขายกันเป็นล่ำเป็นสัน มันสำปะหลังเอย เราก็ซื้อรถยนต์เข้ามา หรือไม่เขาก็เอามาขายเองนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวนี้นี่มันมีหลายอย่างที่เราเชื่อมสัมพันธ์กัน แต่ที่แน่ๆคือจีนได้ใช้เงินบาท ถ้าเราดูแล้วเนี่ย เงินบาทในลาวก็จะถูกดูดโดยห้างของจีน เงินลาวที่ซ่อนไว้ เก็บไว้ เสื่องไว้ใต้กระถุนเนี่ย บ้านเนี่ย ไปหมดครับ เพราะอะไร เรื่องอะไรจะไปกินใช้ร้านของคนลาว ซึ่งถูกเขาหลอกมา เซฟเงินกีบครับ เงินบาทมาจ่าย ตีเรทให้ 250,000 ตีเรทให้ 350,000 450,000 โอ้โห ที่ร้านแมคโครตีเรทให้ 740,000 ครับ เป็นคุณ คุณจะซื้อที่ไหน ใช่ไหม เขาต้องไปซื้อที่แมคโคร พอซื้อแมคโครเงินไปไหนครับ ไปจีนครับ เงินบาทไปจีน จีนก็จะใช้ในการซื้อขายของไทย เพราะไทยนี่ไม่ใช้เงินอื่นที่จะซื้อขาย เว้นแต่ล็อตใหญ่ๆ อาจจะใช้เงินสกุลดอลลาร์ก็ได้ แต่ว่าถ้าล็อตธรรมดาหรือเกี่ยวกับคนไทยลึกๆ ก็คือคนไทยตรงๆ เนี่ย เราใช้เงินบาทนะครับ โดยเฉพาะเข้ามาซื้อในไทยนี่ใช้เงินบาทอย่างเดียวครับ เงินสกุลอื่นคุณอย่า คุณไปแลกมาก่อนเลย <laughs> เงินยูโร เงินดอลลาร์สหรัฐ เงินปอนด์อังกฤษนี่คุณต้องไปแลกมาก่อน เพราะฉะนั้นไทยก็กำหนดแบบนั้น พวกเราก็พยายามแนะนำคนลาวนะว่า ให้กำหนดไปเลยว่ารับแต่เงินกีบ ไม่ต้องมีเป็นเครื่องมือเขาหรอกครับ ไปทำความเกลียดชังให้กับนักท่องเที่ยวสองประเทศ อย่างน้อยสองประเทศ แต่อเมริกาคงไม่ขยันเข้าเที่ยวในลาวหรอก แต่ก็จะมีคนประเทศอื่นซึ่งถือเงินดอลลาร์สหรัฐ เขาก็จะเอา ไม่ไปละ ถ้าอัตราแลกเป็นอย่างนี้นะ คือรูปมันเห็นว่าเป็นอย่างนี้ เขาก็จะไม่มา นี่แหละคือเป็นเครื่องมือ เราเข้าใจเหมือนผมไหมว่าลาวกำลังโดนหลอกนะ <laughs> โดนหลอกให้สูญเสียนักท่องเที่ยว เพื่อที่ประเทศจะอ่อนแอลง เพราะไม่มีเงินตราต่างประเทศเข้าไป พวกเขานี่กู้เงินต่างประเทศ ต้องใช้เงินตราต่างประเทศใช้ ไม่ใช่เอาเงินกีบไปใช้ครับ ไทยบ้าง จีนบ้าง หรืออาจจะอีกหลายประเทศไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆ ไทย ถ้าไทยเนี่ย คืนเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐไหม มันไม่ยากสำหรับไทย คุณจะเอาเงินดอลลาร์สหรัฐมาคืน คุณก็เข้ามาแล้วคุณก็แลก แล้วก็คืนเงินบาทตามนั้น ถ้าคุณเก็บเงินสหรัฐไว้ คุณก็คืนเราได้ เงินหยวนคุณก็คืนเราได้ แต่คุณต้องมาแลกเงินบาทคืน เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคือ ลาวเสียทั้งเงินทั้งทองครับ เสียทั้งความเกลียดชัง จริงว่าเราเคยเป็นคนที่ไปช่วยรบกับคนที่ได้อำนาจในขณะนี้ แต่นั่นคือประวัติศาสตร์ ซึ่งสมควรไหมที่จะเอามาใช้กับการอยู่รอดของประชาชนในประเทศ ในเรื่องระบบเงิน เอาไปคิดดีๆ ครับ ว่าใครหลอกใครเนาะ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ